ธรรมะสวัสดีครับ พบกับผมผอ.ปาน กับคลิปวิชาการเพื่อสรรสร้างสถาบันครอบครัว วันนี้ปมเด่นปมด้อยเป็นอย่างไร แนวความคิดตามทฤษฎีจิตวิทยารายบุคคลของอัลเฟรด แอดเลอร์ เขาเป็นผู้บุกเบิกแนวทางในการศึกษาพฤติกรรมและบุคลิกภาพของมนุษย์ที่เน้นอิทธิพลของสัมพันธภาพระหว่างเพื่อนมนุษย์หรือพฤติกรรมสังคม จิตวิทยารายบุคคลซึ่งเป็นทฤษฎีบุคลิกภาพที่เน้นทำความเข้าใจพฤติกรรมมนุษย์โดยคำนึงถึงความซับซ้อนและการจัดระบบของแต่ละบุคคลแนวคิดเกี่ยวกับบุคลิกภาพของแอดเลอร์มีดังนี้ หนึ่ง ความปรารถนามีปมเด่น แรงจูงใจสำคัญซึ่งครอบงำพฤติกรรมส่วนใหญ่ และลักษณะบุคลิกภาพของตน แรงจูงใจนั้นคือความปรารถนามีปมเด่นทุกคน อยากมีความเด่นสักอย่างหนึ่งหรือหลายอย่างแตกต่างกันไป ความปรารถนานี้ในคนเดียวกันยังอาจต่างกันได้ตามอายุ และพัฒนาการของชีวิต สอง ปมด้อย ความปรารถนามีปมเด่นจะสัมพันธ์กับความรู้สึกต่ำต้อยและการแสวงหาสิ่งชดเชย ทุกคนจะมีจุดอ่อนไม่ว่าจะเป็นทางกายสังคมอารมณ์ ซึ่งจุดอ่อนนี้จะมีมากน้อยแตกต่างกันไป จุดอ่อนนี้เรียกว่าปมด้อย การมีปมด้อยและความปรารถนาที่จะเด่นนั้นเป็นแรงผลักดันอันสำคัญ ทำให้บุคคลแสดงพฤติกรรมต่างๆหรือสร้างวิถีชีวิตให้เป็นไปอย่างมีความหมาย ปมด้อยและการสร้างปมเด่นเพื่อชดเชยปมด้อยก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิดปกติ สาม ประสบการณ์ในวัยเด็ก แอดเลอร์มีความเชื่อว่าประสบการณ์ในวัยเด็กมีอิทธิพลต่อลักษณะนิสัยบุคลิกภาพ ปมเด่นปมด้อยของบุคคลทุกคน เขาให้ข้อคิดว่าเด็กที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีปัญหาได้แก่ เด็กที่มีปมด้อยจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีความเข้าใจว่าตนเองเป็นผู้มีเคราะห์กรรมต้องพบแต่ความล้มเหลวตลอดเวลา ถ้ามีผู้ใหญ่ที่คอยเอ็นดูเขา คอยประคับประคองให้กำลังใจ ก็จะทำให้กลายเป็นคนดีได้ เด็กที่ถูกเอาใจจนเสียเด็ก มักจะเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่เอาแต่ใจตนเอง เป็นบุคคลที่เห็นแก่ตัว อยากเป็นนายอยู่เหนือทุกคนและทุกเวลา เรียกร้องความสนใจจากผู้อื่น คอยแต่เป็นผู้รับไม่รู้จักเป็นผู้ให้บ้างเลย เด็กที่ถูกทอดทิ้ง มักจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีความรู้สึกฝังใจว่าตนเป็นผู้ที่คนอื่นรังเกียจเหยียดหยาม ไม่สามารถทำใจให้รักบุคคลอื่นได้ มีความรู้สึกอยากแก้แค้นสังคมและผู้อื่น ฝังอยู่ในส่วนลึกของจิตใจตลอดเวลา สี่ สัมพันธภาพภายในครอบครัว แอดเลอร์ตั้งข้อสังเกตว่าลำดับการเกิดในครอบครัวมีผลต่อบุคลิกภาพของบุคคลดังนี้ ลูกคนโต ลูกคนโตจะเป็นขวัญใจของครอบครัว ได้รับการเลี้ยงอย่างดีแบบประคบประหงม จึงมีความรู้สึกในความสำคัญของตนเป็นอย่างมาก เมื่อมีน้องใหม่จะรู้สึกว่าตนเองถูกแย่งความรัก ความสนใจ ในบางครั้งเด็กจะก้าวร้าว มักรังแกน้องเป็นการแก้แค้น หรือทำตัวเป็นเด็กเล็กลงไปอีก เพื่อเรียกร้องความสนใจจากพ่อแม่ แต่บางครั้ง อาจประจบประแจงพ่อแม่ด้วยการทำดีต่อน้อง ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการเตรียมตัวและท่าทีของผู้ใหญ่เกี่ยวกับเรื่องนี้ แอดเลอร์ให้ข้อสังเกตอย่างกว้างๆว่าลูกคนโตมักชอบเป็นผู้นำ ชอบวางอำนาจ เป็นคนเอาจริงเอาจังต่อชีวิต มีความรับผิดชอบบางคนถ้าแก้ไขความลุกลานไม่ได้ก็มักเป็นคนดุเคร่งเครียด อิจฉาริษยา ลูกคนรอง พ่อแม่มักเลี้ยงด้วยความสบายใจ เพราะมีประสบการณ์จากการเลี้ยงลูกคนแรกมาแล้ว ไม่เคร่งครัดพิถีพิถันเท่ากับลูกคนแรก ดังนั้นลูกคนรองส่วนใหญ่จึงมีนิสัยรักสนุก ไม่สนใจที่จะเป็นผู้นำหรือวางอำนาจ ไม่มีความรับผิดชอบมากเท่าลูกคนโต แต่มีนิสัยชอบแข่งขัน เพราะในชีวิตประจำวันต้องแย่งแย่งหรือแข่งขันกับพี่คนโตและน้องเล็กอยู่แล้ว ลูกคนสุดท้องโดยมากมักจะได้รับการเอาใจใส่จากพ่อแม่และพี่ๆ เพราะไม่มีเด็กเล็กกว่านี้ในครอบครัว ลูกสุดท้องที่ได้รับการพะเน้าพะนอมากเกินไป อาจทำให้เสียเด็กได้ ถ้าพ่อแม่ที่อายุมากจนลืมเข้าใจเด็ก อาจจะเคี่ยวเข็ญให้เด็กทำอะไรได้เท่ากับพี่ๆ ในกรณีเช่นนี้จะทำให้เด็กเกิดความคับข้องใจ อารมณ์เสียหงุดหงิดได้ ต่อไปลูกคนเดียวมักจะไม่พ้นการถูกตามใจจนเหลิง แต่ลูกคนเดียวมีโอกาสดีตรงที่ไม่ถูกแย่งความรัก จะทำให้เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเอง มีความองอาจกล้าหาญ และมักจะเฉลียวฉลาด อาจเป็นเพราะว่าอยู่ท่ามกลางผู้ใหญ่เป็นส่วนมาก ลูกคนเดียวมักจะมีจุดมุ่งหมายในชีวิตสูง เพราะอยากทำได้เท่าผู้ใหญ่โดยเร็ว เพื่อจะได้ถูกนับว่าเป็นพวกเดียวกัน ตามความเห็นของแอดเลอร์ นอกจากตำแหน่งที่เกิดมาในครอบครัวแล้ว เจตคติของพ่อแม่มีความหมายต่อบุคลิกภาพของลูกเป็นอย่างยิ่ง แม้จะเป็นลูกคนที่เท่าไหร่ก็ตาม ถ้าพ่อแม่ให้ลูกรู้สึกว่าเป็นที่ต้องการของพ่อแม่ พ่อแม่มีความยุติธรรมเสมอ ย่อมจะทำให้ลูกรู้สึกว่าลูกทุกคนเป็นที่ต้องการของพ่อแม่ พี่น้องเป็นลักษณะของผู้ที่มีสุขภาพจิตดี ห้า อิทธิพลแห่งวัฒนธรรม นอกจากอิทธิพลของครอบครัวแล้ว แอดเลอร์เห็นว่าวัฒนธรรมหรือวิถีชีวิตที่คนเราเกิดมา ก็มีความสำคัญยิ่งต่อการสร้างบุคลิกภาพ ปัจจุบันเด็กได้ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในโรงเรียน โรงเรียนจึงเป็นสถาบันที่สำคัญ สถาบันหนึ่งที่จะช่วยหล่อหลอมบุคลิกภาพในวัยเด็ก ถ้าโรงเรียนส่งเสริมในเรื่องการแข่งขันมาก เด็กจะมีลักษณะชอบชิงดีชิงเด่น อิจฉาเห็นแก่ตัว แต่ถ้าเด็กอยู่ในระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัด ก็จะทำให้เด็กรู้สึกขาดอิสระไม่กล้าแสดงออกวัฒนธรรมทางสังคมมีอิทธิพลต่อบุคลิกภาพของคนเราเป็นอย่างมาก เป็นส่วนที่ทำให้คนแต่ละสังคมแต่ละชาติแตกต่างกัน ทั้งความคิดและการดำเนินชีวิต ธรรมะขอบคุณครับ